คือทำที่กระทำให้เราถึงสนนิษฐานได้ก็ <c oughs> คือทำพปดชงทำพปรดชงนี่เป็นทำที่ละเอียดเพราะเราต้องฝึกฝนสติของเราให้แก่กล้ามากเพราะสติอยู่หน้าหมดทำหมดนี้ <c oughs> เมื่อสติแก่กล้าดีแล้วมันจะทันต่อผัสสะที่มาต้งหกประตูลมาทางตาทางหูสมูกลิ่นกายทางใจด้วยที่มันเกิดขึ้นถ้าสติแก่กล้าแล้วมันจะทันหมดเมื่อสติแก่กล้าแล้วสติของเรานั้นทันเรียกตามหลักครรว่า ปึนชาคระแรนฟนเา็รา,าไทยคือว่าสติมันลุกโลงมีความแจ้งอยู่เรือเวลาเรานอนนอนหลับหลับตาอยู่มันก็แจ๊คลืมตาก็แจ๊ะแล้วก็นอนเวลาหลับบางทีมันเหมือนกับความรู้สึกของเราว่าไม่หลับ การติงกายมันหลับแต่สติมันไม่หลับมันมันตื่นอยู่เรื่อยนี่อเรียกว่าเป็นชากระคือมันลุกเหมือนกระดวงไฟที่ลุกอยู่โลงอยู่งั้นตอนนี้ขณะน,นอนหลับอยู่คสียงอะไรหรือใครมาใครไปรู้ทั้งนั้นรู้ทั้งสิงกายนั่กลนอยู่นั่นแหละแต่จิตรู้ทั้งหมดนี่ นี่คือสติสํามโปรดชงนี่เมื่อสติมันทันหมดบรรดาผัสสะต่างๆท,ท,ที่เกิดขึ้นจะตามตาก็ตามคือตั้งภายนอกและภายในหรือที่หลับตาอย่งนั้นเห็นรูปภายในโดยยานจากักรคุยานจะยืมตานี่ว่าเห็นรูปภายนอกหรือโดยตาเนื้อ แล้วก็ไอ้โดยรู้ข้างในมันก็รู้เู่เหมือนกันที่รับเห็นรูปแล้วมีความพอใจไหมรวมนั้นน่ารักน่าใจไหมหรือน่าเกลียดน่าชังรวมนั้นเป็นรูปหยาบไหมหรือรูปหยาบเป็นเห็นวัวเห็นควายเห็นก้อนหินต้นไม้ตายอะไรมันเป็นรูปหยาบ เห็นต้ตนไม้ที่เฉียลียวเจอุ่มพุ้งามหรือต้นไม้ดอกไม้ที่มีดอกไรสวยงามทางนี้เห็นเป็นรูปงามเป็นรูป,ปันนิ้เห็นคนที่หน้าตาผิวพรรณสวยงามแต่งตาแต่งกายสวยงามนี่เป็นรูป,ปนนิ้เป็นรูป,ปนนงามเห็นคนดุม่มห่มอ่า อากาศกระุ่งกระดิ่งหรือเห็นคนุกคนละภาพมือด้วนแขนด้วนอะไรเหล่านี้หรือคนอ้วนอ่าคนคนตันโดกบวมองตุัวนี้เป็นรูปหยาบอันนี้ก็จิตของเราเนะ่ะเมื่อมันเห็นรูปอย่างนั้นมันก็ต้องมีสองอย่างอย่างที่หนึ่งก็คือชอบ อย่างที่สองก็คือไม่ชอบถ้าเห็นรูปกันนี้รูปละเอียดเราก็ชอบถ้ารูปที่ไม่ดีไม่งามรูปที่ยาเราก็ไม่ชอบหรือเห็นรูปบางชนิดเป็นพวกสัตว์ร้ายถึงมันจะงามรูปหลางของเสือมันงามถึงตัวมันงามแต่รเราก็ไม่ชอบเพราะนั่นเป็นพวก รูปอย่างกพอมันเป็นสัตว์ร้ายเรากลัวมันจะกัดเรานี่เราก็ไม่ชอบ <c oughs> นี่รูปที่เป็นกลางกลางหรือรูปธรรมดาธรรมดาเป็นต้นไม้ธรรมดาจัดธรรมดาคนธรรมดาจิตของเราก็มันเป็นกลางกลางแต่ว่าชอบก็ไม่ใส่ไม่ชอบก็ไม่ใส่มันเฉย นี่ทั้งหมดเมื่อเราก็ต้องรู้ที่ใจของเราเมื่อมันเห็นรูปที่งหลับตาเห็นรูปมันก็เห็นอย่างนี้ <c oughs> เห็นโดยจักขุยานอันนี้การดามิพัสนามันอาศัยจกักขุยานเป็นย่างเวลาที่นั่งแต่เมื่อผู้ที่จะได้นิปัสนาแล้วไม่ใช่เฉพาะที่เวลานั่งหลับตาจึงจะเรียกว่าตามิพัสนา ถึงแม้นอกจากวินอกจากนั่งกรรมฐานอยู่ภายนอกธรรมดาก็ต้องเป็นผู้มีอินทรียังวรต้องมีวิปัสสนาอยู่ตลอดวิปัสสนา,าคือตัวปัญญาดูรว่ารับหรือไม่รับว่าชอบหรือไม่ชอบนี่คือการละการที่รู้อย่างนี้ก็โดยสติมันทันทันจิตที่มันลึกที่มันคิด ที่มันชอบที่มันไม่ชอบหรือที่มันกลางกลางสติรู้ทันรู้ทันจิตเมื่อสติรู้ทันจิตปัญญามันก็มีด้วยประกอบขึ้นมาที่พรเะเรานี่ที่รู้ทันแรู้รูปรู้เสียงเสียงก็เหมือนกันกลิ่นก็เหมือนกันรสก็เหมือนกันเสียงก็คือเสียงที่จะยินหรือกระทึกคึรอโครมตอนนี้เป็นเสียงที่อยาก เราไม่ชอบมันหนูห,หรือเสียงสุนัขหอนสุนักขกัดกันสุนัขเห่าเราไม่ชอบมันโหนหูแต่จัดเสียงเครื่องประโคมดนตรีเสียงนี่ไพเราะซอฟท์้พงมันชอบมันเป็นราคาทันทีมีเสียงกลางกลางเสียงที่คนก็พูดกันธรมร,ธรมดาธรรมดา เราก็เฉยๆกลางๆมันมีอย่างนี้ทุกอย่างกลิ่นก็เหมือนกันมันมีั้งกลิ่นหอมออมันมี้งกลิ่นเหนม็นมันมีั้งที่ไม่มีกลิ่นอย่างเราอยู่ธรรมดานี้เรานั่งอยู่นี่มันไม่มีกลิ่นมีแต่กลางๆแต่จมูกมันต้องรู้รับรู้อยู่ตลอดเวลาเพราะมันมีหน้าที่สำหรับรู้กลิ่นอันนี้ว่าจิตของเรานะั่น สาคัญมันรับหรือไม่รับถ้าจิตของเรามันปฏิเสธเองได้ด้วยวิปัสสนากเฉ่าหรือสติมันทันแล้วก็เฉยจิตมันวางเฉยเธรทำอัยาากจิตจิตมันวางเฉยอย่างนี้จะหอมก็เฉยจะเหม็นก็เฉยไม่ยินดีไม่ยินไร รถก็เหมือนกันรถรสตินารีจะเป็นแกงอะไรหรือขนมอะไรที่มันถูกลิ้นของเราว่าอร่อยตอนนั้นเป็นรถปรนินาี้หละไอ้รถหยาบแพทชนหูตี่านีน้ำต็กหรือแกงัาน,นรสนั้นไม่อร่อยงานมัน,นยากแล้วรสนั้นหรือแกงนี่ใส่ไม่ใส่น้ำเชื่อม หวานจ่อยกินไม่ลงรสนั้นไม่ไม่ไม่เป็นเลือกหรือรแคงเค็มเกินไปกินไม่กินน้ำปลาลรถไปทันไม่ทันนี้พราะนั่นนั่นอะ่ะทีนางว่าปานีตังยกวายังคือเรวาทั้งสันติเกาวาตาเดกกับังกับฉันอยู่จิกานั่นแหละอยู่นู่นแหละเรว่าว่าที่อ่ะ เรารู้ทันรูปลดเสีงเสียงกอดสับพะเดี๋ยวนั่งอยู่นี่เหมื่นวันนี้เรานุ่งห่มธรรมดาก็ได้เพรอากาศกำลังสบายไม่ร้อนไม่หนาวไม่ออกอ้าวเพราะฝนตกอากาศเย็นลมไม่พัด หาลมพัดมันก็เย็นไอน้นี่มีกลางกลางอนันี้ไอกลางกลางนี่อันนี้ถ้าเราชอบมันก็เป็นการนี่ก็บะหรือลมจอยนิดๆไม่แรงงางแล้วรู้สึกกายสบายเย็เนเฉยนี่ก็เรียกว่ามันพวกแบบนี้ไอที่ไม่ชอบก็เป็นพวกอย่างนี่อะเป็นต่างๆนี่ทั้งหมด เมื่อทัินีแตกล้ามันรู้ทันหรือเสียงต่างๆที่มาระโบว์เสียงนินทาเสียงว่ารายเสียงไปสีพูดคำหยาบคำลามกหรือพูดตัวโอดโอ้อออดพูดคำขี่พูดดูหมิ่นอะไรต่างๆนี่เป็นเสียงหยาบเราโู้ปฏิบัติธรมร,ธรมโคปรปฏิธรรม ต้องไม่ยินดียินร้ายจ,าจิตมันรับก็มาว่ายินดีบ้างยินร้ายบ้างตามภัจจะที่ได้รับเราต้องละละที่ไงใสละและ้วมันเกิดเราก็ละมันอีกสีพระกุทธองค์ว่าให้เพียรส่งเิ่งพิกอยู่ให้มีความเพียรพยายามอย่างยิ่ง ติดต่อสืบเนื่องกันไม่ขาดสายไม่บัดไม่ใจบัดทำประเดี๋ยวประเดี๋ยวเฉพาะเฉพาะพ,อ,ะพอ,อเห็นว่ามันไม่ไดักก็ไม่ต้องทําอะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นนั่นไม่มีความเพียรขาดความเพียย <c oughs> การที่เรารู้ทันสิ่งเหล่านี้แล้วละได้การที่รู้ทันนั่นแหละ รู้ผัสสะถึงแม้มันจะติดติดกันตามั่งหูบ้างจมูกบ้บางลิ้นบ้างมันขึ้นมาก็ล้เฮี้ยงติดติดกันแหละการที่เรารู้ทันนั่นหรอเป็นธรรมวิจัยะคือความสอดส่องในธรรมของเราที่เกิดขึ้นนันทันอ่านเรียกว่าธรรมวิจัยะสำผลสองธ,ธรรมวิจัยะนีเวศเปตัวปัญญาในมรรค เป็นตัวปัญญาเรียกว่าเซนสมาธิปัญญานี่แหละเป็นตัวปัญญาเป็นตัวปัญญาที่เราจะกําจัดกีเลสให้มันออกไปจากติดเราได้หมดสิ้นเสิงก็ได้อาศัยที่อัศระทั้งทิ้ไม่ใัดไปคิดละโลกโกรธหลงโดยไม่มีใครมาด่าให้โกรธหรือมาตีให้โกรธระบาละได้นั้น มันละอะไรไม่มีผัสละเกิดขึ้นละของไม่มีมันละ,ละอะไรกันมันไม่ถูกือ <c oughs> ละราคาได้ละความโลภได้ในเมื่อเขายังไม่เอาลาบมาให้เราเป็นอามนิดต่างๆ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าจิตเราโลกหรือไม่โลกจิตมีความใกล้ความพอใจหรือมีหรือไม่มีต่อมาก็เอามาให้จิตของเรารู้ไม่รู้สึกรู้สึกว่าไม่ยินดีแล้วก็ไม่อยากได้แล้วก็ไม่ยินได้เลยรฉันจิตก็เอามาให้เขาก็มีศรัทธาเอามาถวายมาให้เรากอจิตก็เฉย เราดูตอนนี้ตอนที่เราได้นี่แหละตอนที่ภัทระเกิดขึ้นเขาถือเครื่องพยทานมาอ่าห้เราเราก็มองเห็นว่ามีอะไรมากบางทีสิ่งที่ชอบใจก็มีแต่ว่าเมื่อเรารู้ว่าจิตมันช่บเราก็โจมตีทันทีประหารทันทีละทันทีนี่อ่ะ นี่เป็นตัววิปัสสนาแท้สืตธรรมวิจยะเราต้องรู้ความหมายของตัวธรรมไม่ใช่ว่าเราจะภาวนาเจตสติธรรมวิจยยวิริยะป,ป,ปีติปัสสติสมาธิออเบคาไม่ใช่ภาวนาภาวนาแล้วต้องทําความเห็นอย่างนี้ด้วยแล้วก็ต้องจ้องดูความจริงที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ละเกิดปีจิตก็เป็นธรรมอารมณ์ เป็นธรรมารมเป็นอารมณ์ที่เกิดกติเกิดกติก็มันจะเอาอะไรมามันเอาสัญญามาเอามานาคตมาเอาวิตกมาวิสตกในกลายมาคุณตั้งหามามันนึกมันคิดเป็นมาวันที่เกิดความอยากได้นั่นอยากได้นี่เป็นมาความนึกคิดเป็นภาะวะกันนะเราดูอย่างรู้แล้วละ่ะทีนี้ทีเพียง ความเพียรน,นี้ต่ออยู่ในเพียรสีของมรรคแปดตละธรัมประธานสี่เพียรระวังไม่บาปอาคุศลนเกิดขึ้นในจิตใจนะถ้าเรามีธรรมาวิจัยแล้วมันจะเกิดได้หรือมาเกิดไม่ได้ก็รเราละมันใช่ไหมแล้วที่เพียรน,นั่งภาวนาอยู่นี่มันจิตมีสมาธิดีสามารถมียานเกิดขึ้นได้ งานคือความเปที่ยนเพียนเซ็นคิดดูความเกิดขึ้นจากประตูต่างๆหรืออายาตนะภายในต่างๆที่เกิดขึ้นอาจใช้สัมผัสจากอายตนะภายนอกอายาตนาภายนอกอนาานอก็มีรูืเสียงกลิ่นรสสดกับพระธรรมารมอายาตนะภายในกับตาหูจมกูกลิ้นายใจ ีเรียกว่าอายะตนะหรือประตูนั่นเง่งประตูที่รับที่ตารับรูปได้หรือรูปมันเข้ามาทางประตูของตาหูรับเสียงได้เสียงมันเข้ามาทางหูมีสัมผัสเกิดขึ้นว่าเป็นเสียงอะไรเสียงดนตรีเสียงคนพูดเสียง สัว์ร้องเสียงฟวาร้องฟ้าผ่าเสียงรถไกลเสียงรถยนต์ต่า่านั่นนั่นคือผัสสะอัาที่วัดผัสสะที่มันเกิดมากระทบกันระหว่างรูป <c oughs> กับตาที่มันกระทบกันนั่นแหละเรียกว่าผัสสะเืลอพอตาเห็น เรานั่งอยู่นี่เราเอ็นขวดน้ำตามรับ,บใส่น้ำดื่มว่าเขาดูว่านั่นเป็นขวดน้ำใส่น้ำผลเอามาทำมาเย็น<ม>นี่ที่เห็นแล้วรู้ว่าเป็นอะไรนั่นแหละคือผักษาใครตัวรู้นี่คือตัววิญญาณฉันตัวรู้ที่ภาวนานี้ ่นานเชนนั้นเมื่อคอยระวังอย่างเดียวว่าที่จิตว่าชอบหรือไม่ชอบรับไว้จำไว้หรือไม่จำถ้ารับไว้แล้วก็มหมายความเปิดประตูถ้าไม่รับหมายความว่าปิดประตูที่จิตแบบนี่มันไม่ให้เข้ามาห้าประตูตาหูสมอกลิ้งไก ไม่ให้เข้าแต่นี้ไอจอนที่มันขึ้นเปิดขึ้นมาข้างในมันจะแบกประตูออกไปนอกแั่นเรานั่งอยู่เฉยๆในบ้านของเราในกุดของเราพอเสียงรถยนต์มาเด็กมันเล็กเทีอิวเอ๊ะรถยนต์ใครตัวอยากเห็นมีกินแล้ว ต้องลุกขึ้นไปดูจงโงกทางนาสาวรถยนนของไข่น,ะนั่นความจริงนั้นเป็นกรรมัณนาแล้วพอเห็นเขาไปต้าเห็นคนสวยคนงามมาใจชอบอ่าเป็นการม,มาตานาหรือเห็นตัวรถของเขาสวยงามดีจะชอบตัวถังรถเขาอ้าวเขาเป็นกามมัานาเนี่ยเรียอย่างนี้ เรียนปัญญาแล้วก็เรียนเป็นคิดอยู่เรื่อยไปทำจิตจะสงบปีติบางทีมันก็ขึ้นสู้สากตามตัวบางทีมันก็ไม่ขึ้นแต่ปีติที่กายของเราโยกอยู่นั้นมันก็เป็นปีติอยู่แล้วแต่ทีนี้มันจะกลายเป็นอบเรลงคัาปีติคือ กายโยกกายสั่นขึ้นทั้งตัวตอนนี้ต้องปัดติตหรือใจมันฟูขึ้นมาใจมันเกิดปีความอิมออ่มเอิบอิ่มเอิบใจขึ้นมาเดี๋ยกวก็ปีติอกเพลงขึ้นไาเราก็ต้องปัดจิคคำว่าปัดจินั่นก็คือการข่มกายข่มจิตต่ว่าไม่ให้ปีติมันขึ้นเรียกว่าปัดจิเพราะป้องกัน ไม่ให้จิตหยาบถ้าอุเากเพงกับปิติขึ้นจิตตหยาบเมื่อจิตหยาบก็ไปลงสม,สมาธิไม่ได้ก็สมาธินี้หมายถึงสมาธิของฌานที่สี่ก็มีอุเบกขาด้วยการที่เราละอะไรหมดทุกอย่างแล้วก็โยกอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยไป จนถึงสม,มาธิได้ถึงปดส,สม,มาธิสามพดชงแล้วเราก็โยกยู่เรื่อยแต่ว่าออเบขาสามปดชงเราไม่ว่าก็ได้เราดูเราคอยจ้องว่าเมื่อไหร่มันจะลงแต่ตอนมันโยกแล้วมันอ่อนเป็นทีบางทีมันหยุดตึกนิด ถ้าเราให้โยกเอกมันก็หยุดเกิดแล้วก็หยุดได้คือรู้ที่ว่าจิตของเราเป็นเอกัคคตาคือเป็นหนึ่งหรือ,อย่างรู้ตรงนี้เราต้องรู้ตัวของเราเองเมื่อจิตเป็นหนึ่งแล้วก็หยุดได้การหยุดนี้หยุดที่ตรงนี้ให้หยุดอย่าน้อมจิตไปข้างหน้าอย่าน้อมจิตไปข้างหลังน้อมจิตไปข้างหน้า เป็นว่าน้อมจิตอยากได้ก็นิพานหรือน้อมจิตปิดจิตเรื่องอะไรก็ตามไปน้อมจิตไปจังหวังก็คือการนึกต่างๆถึงสัญญาต่างๆที่เราได้พบได้พบ,ได,พบได้ผ่านมาแต่อดีตถ้าเราไปนึกมันมาหรือหรือไปคิดขึ้นจิตของเราที่จะลงอุเบกขาสัมโพชงนะมันลงไม่ได้มันเกิดอารมณ์วิตกคือความลกคิดเกิดขึ้น ก็ต้องตั้งตอนใหม่สติใหม่คตีสรงที่ปีตินี่จะถ้าถึงดีบางคนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่อาจารย์เคยผ่านมาถึงเจ็ดวันจำได้ว่าเจ็ดเจ็ดวันก็พอภา,าวนาไปล กติธรรมวิจัยวิริยะพาวิริยะเดี๋ยวในจิตมันรู้สึกอิ่มเอิบขึ้นมาเดี๋ยวมันพันาปิติผนมันลุกสู้สู้ดึงนระดาษโยกสู้ส,ส,สู้เดี๋ยวมันกระตุกครมขึ้นทีเดียวขึ้นโครมโครมโครมอ๋เอาพอทำยังไงเราว่าปัิจจทิ แต่เราไมา่ได้ข่มมันเราว่าแต่ปากกปาจัตที่อะไรไม่เป็นปัจัเมื่มไปที่ตรงนี้มันไปไม่ได้โยกไปโย่ไปแล้วมันก็มันสันส่นไปสั่นไปแล้วมันก็อ่อนลองอ่อนลองอ่อนลงเราว่าไปเยื่อปาจัตทีสมาธิอเวขามันไม่ลงสักที ทำยังไงมันก็ไม่ลงจนจับได้ว่าเอาไอ้ปัจจิไปดูในกระธรรมแล้วเพราะว่าไม้ความมากคมกายผมจิตไว้ไม่ใช่ว่าแต่ปากถ้าไม่ลงไม่ก็กลับต้นต้องปีิีัินั่นแหละไม่ถึงปัจจิต พอปีกี่ขขึ้นดีแล้วมันก็กลับไปหาสติใหม่มันวนเป็นปฏิโลมอานุโลมปฏิโลมอยู่ตรงนั้นพอจับได้ก็ปัดสติอยู่พอปัดสติลงมันก็ไปลงสมาธิพอลงลงสมาธิอื จิตนี่มันละเอียดจิตใจนี้ไม่ต้องภาวนาอะไรเป็นแ่เพียงโยกประคองจิตไว้โดยมีสติประคองจิตไว้โยกเรื่อยไปมันจะโยกอ่อนเข้าเองตอนไดกเรโยกธรรมราแล้วแล้วมันจะโยกอ่อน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 ก็ยืดจนเหลือรู้สึกที่กายนิดๆนิดเท่านั้นเองแล้วจะเหลือเคลื่อนไหวอยู่ที่หน้าอกนิดๆกเคลื่อมกับเพื่อน จนเกินไว้จนตั้งที่กายนี่ดับไปอยู่ที่ศีรษะการศีรษะยังเคลงไปเคลงมาอยู่โคงไปโคงมาศีรษะดับจนเหลือที่ลูกขามลูกขามแล้วมันสายไปสายมาได้ความรู้สึกจนหยุดตึกพอหยุดตึกมันก็จ้าแจงโล่มันถึงจริงอย่างนั้นแล้วก็ มาถึงอย่างนี้ให้เรานั่งอยู่ในนั้นแหละเป็นอัปปนาติเป็นอะนิมิตตสมาธิเป็นสุญญาตสมมาธิเป็นอัปปนิหิตสะมมาธิเป็นตรงนี้นั่งอยู่นั่น้ถาถ้ารทำของเรา,เรา้อมถีลดีแล้วสมาธิก็ดีแล้วสมบูรณ์แล้ว ปัญญาที่ทำมีปัจจานาตทันต่อปัจจัทังสินละได้ชิดแล้วก็จิตเบื่อหน่ายต่อขันธ์ละเบื่อหน่ายต่อสังขารแล้วเพราะอาศัยการละอยู่ตลอดเวลาคามคุณมันก็เบื่อหน่ายแล้วะ้าไม่ว่ามันมันไม่เบื่อหน่ายจิตจิตมันโง่อยู่นั่นถ้าละจิตมันก็มีปัญญาเบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่ายได้ตรงนี้เป็นที่ทำสมปยุทธขึ้นมา ทีมันจะรวมอีกครั้งหนึ่งขึ้นจากลายเท้าขึ้นมาสู่ศีรษะขึ้นเป็นละลอกละลอกลากขึ้นได้ถึงศีรษะก็โอกาสนั่นแหละถึงกรณีข้าวถึงกรณิผ่านาแต่โดยมากมันมาติดแค่คอแต่ทวงอกแล้วก็ดับลงไปดูปลายเท้าตระติตน้อมนึกเป็นภาวะตันหนา ไอ้เซนเกว่าอืออเออถึงนี่ฝานแล้วถึงนิ่่านแล้ว,ลวเป็นประวัติบันดาบดับดับกรศีลต้องมีสติระวัาวางไม่น้อมนึกให้จิตเป็นกลางอยู่ตลอดเมื่อถึงก็ถึงเองตรงน,นี้แหละแล้วมามันถึงแล้วมันแจ้งจ่าแล้วมันก็จะตรวจดูขันของเราในว่าดับจริงไหมโลกก็ดับเวทนาสัญญาฟังขาน วิญญาณดับไม่มีอะไรเหลือแล้วก็มาตรวจอริยสัจทุกทุกมีไหมไหมหมี่งที่เราดับทุกไดนก้นี่ค่อนเ็เราละตัณหาทั้งสามด้านคือกรรมฐานภาวนา,ว,นาวิภาวนตศานาไอ้ที่ที่ชอบเป็นวิภาวัตศานาไอ้ที่ชอบเป็นกรรมหาที่จิตดินดน้นรนนลกคิด อยากได้นั่นอยากได้นี่อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่อยากได้ท่านทำเป็นพระวาัสนานี่ละได้ทำ <c oughs> เป็นเรื่องของทรรมที่จะเกิดขึ้นจิตจิตเองจังยอดจะเกิดขึ้นตรงนี้จบ